ถนนสีดำเป็นอาชญานิยายที่แปลกกว่าเล่มอื่นที่ผู้เขียนเคยเขียน อย่างเช่นเรื่องราวของเหล่าเสือ เจ้าพ่อ มือปืน จรดโลกในกำแพง ถนนสีดำจึงไม่ต่างจากการเปิดมุมมองฝั่งตรงข้าม อันได้แก่ฝ่ายของตำรวจ โดยการแห่ตามพวกเขาไล่ล่าขบวนการค้ายานรก ในเมือง ในป่า ในพื้นที่ภาคกลาง ของหน่วยงานปปส.กลุ่มเล็กๆชายหญิง ทุกก้าวไม่มีคำว่าถอย มีแต่ถลำลึกเล้นลงไป มีเพียงความตายเท่านั้นที่จะหยุดยั้งได้ และนี่คือการเปิดมิติใหม่ในงานเขียนของตน กับผลงานอาชญานิยายเล่มสุดท้ายในชีวิตของผู้เขียน ถนนสีดำ อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยัน ศักดิ์ไธสง ครูแก้วจ๊ะ การมาบ้านพี่ระหว่างจ่าคอนกับไอ้แหม่มคล้านี้มิได้ดำเนินตามแผนเชิงรุก กลายเป็นกำลังถูกลุกคาด จากคำบอกของไอ้แหม่มหลังไอ้หม่อมขับรถพ้นบ้านพักใหญ่ มีโทรศัพท์เข้าเครื่องข่มขู่ลูกเมียไอ้หม่อมให้ย้ายที่อยู่จากพื้นที่นั้น ถ้าดื้อจะเผาบ้านย่างสดทุกคน ประกาศสิทธิ์เบนักค้ายาไม่ใช่คำขู่ แล้วลูกเมียไอ้หม่อมล่ะจ่าหนุ่มซัก ผมพาไปอยู่บ้านพี่สาวที่ลาดพร้าวแล้วก็มาที่นี่ครับไล่ดำล่ะ พี่แห่ตามลุงดำคงไม่รู้อะครับพอออกจากบ้านมันก่อนก่อนที่จะโทรมาครับ ตอนนั้นมันให้มือถือเองมันพูดอะไรบ้างจ่าจี้ติดมันบอกเอาไว้ใช้เท่านั้นแล้วมันก็ออกรถไปเลยครับคำตอบอดีตนักค้ายาทำเอารอบพลูลมหายใจจากคอนซักเสริมเองห้ามเพื่อนหรือเปล่าก็บอกตั้งแต่เข้าบ้านเลยครับแต่มันเฉยลูกเดียวตอนนี้แสดงว่าเองถูกไล่ออกจากงานด้วยพี่ทะเลนสรุปบรรเทาบรรยากาศซึ่งเจ้าตัวก็ยิ้มรับจืดสนิทคล้ายมีคำตอบแก่ใจตนอะไรเป็นสื่อให้เรื่องร้ายเกิดขึ้นไม่ต่างตัวเองจะหลดครอบครัวเผชิญอยู่ต้องรอนเลเสมือนเรือแสวงหาท่าเป็นบำเหน็จกรรมเห็นได้ในภพนี้ เรื่องราวล้างผลาญของผู้คนในวงการยาเสพติดมีมากมายชายหญิงล้วนมาแต่ความโลภจึงฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นก่อหายนะต่อสังคมทุกรูปแบบจนยากที่จะกำจัดดังที่ทราบกันอยู่ การหอบทรัพย์ไปล่อซื้อแล้วจับกลุ่มหวังขยายผลอย่างดีที่จับได้แค่เอเย่นรายใหญ่กับบริวารแหล่งผลิตซึ่งตั้งแท่นปั๊มยานรกอยู่ในแผ่นดินเราดังเช่นที่กำแพงแสนคงไม่ได้มีจังหวัดเดียวดังกล่าวพี่เคยคิดเล่นๆถ้ามีกฎหมายรองรับคล้ายพนักงานสอบสวนจับกุมคดีปล้นฆ่าที่สามารถกันจำเลยร่วมไว้เป็นพยานเพื่อเอาผิดตัวการหรือผู้กระทำความผิดชัดเจนมาลงโทษ คดีผิดพระราชบัญญัติยาเสพติดดุจกันถ้าเจ้าหน้าที่จับผู้เสพได้หากผู้ต้องหาให้ความร่วมมือสามารถนำเจ้าหน้าที่ไปจับกุมผู้จำหน่ายได้น่าจะมีเหตุบรรเทาโทษส่งเข้าบำบัดสำหรับผู้ค้ารายย่อยก็เช่นกันรายใดถูกจับกุมและสามารถนำหรือชี้เบาะแสผู้ค้าส่งหรือเอเย่นรายใหญ่ได้น่าบรรเทาคดีเช่นคดีอุกฉกรรจ์ทั่วไป สัญชาตญาณมนุษย์นั้นมีหน้าไหนไม่กลัวคุกเมื่อเปิดช่องให้พวกเขาเลือกแทนคุมขังหรือบรรเทาโทษได้คาดว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้เสพผู้ค้ารายย่อยอีกโขสรุปง่ายๆมิแผกปล่อยเป็ดกินห่านที่สำคัญต้องสุจริตใจทำให้เป็นรูปธรรมลบด้วยจิตวิทยาแทนแม่ไม้มวยไทย แต่ความเงียบที่เกิดขึ้นอาจสืบจากแต่ละนามว่าคิดต่างกันจากคอนรองหัวหน้าชุดซึ่งมุ่งมั่นกับงานย่อมคิดหนักเป็นไงคุณจ่าพี่ถามผมคิดว่าไอ้มอมไม่น่าจะถูกฆ่าทิ้งครับเพราะมันเป็นตัวประสานระหว่างนายทุนกับผู้ผลิตยาฝั่งพม่ามีความสำคัญต่อลูกพี่อยู่นะครับหนุ่มแดนที่ราบสูงแจงเท่าที่คิดแต่พี่เห็นช่องออกปากกับจ่าหนุ่มเราควรทำอะไรสักอย่างเป็นต้นว่าขอหมายศาลบุคคลบ้านไอ้เชิดคาดว่าต้องมีของผิดกฎหมายถึงไม่มียาก็ต้องมีอาวุธปืนวัตถุระเบิดหากทำได้ไอ้มอมอาจรอดนะไอ้แหม่มเห็นด้วยทันทีเอาอย่างที่อาว่าก็ได้ครับจากนี้ไปกี่วันเนี่ยจ่าซักกับวันพุธครับนักรบดอยนิ่งตรองแต่ไม่ทราบว่าเรื่องเขาคิดอ่านอย่างไรในส่วนพี่ไม่อาจลืมเหตุที่ไอ้มอมให้โทรศัพท์มือถือแก่เพื่อนมองอีกด้านไอ้มอมอาจเตรียมการไว้แล้วหากเกิดเพศภัยร้ายขึ้นจึงมอบโทรศัพท์มือถือแก่เพื่อนเหมือนกับการเดินทางครั้งนี้เจ้าตัวเกิดความหวาดระแวงหลากหลายที่ตรองอาจไม่ใช่ กระนั้นพี่ยังมั่นใจต้องโทรศัพท์เข้าเครื่องมาแน่เพราะไอ้หม่อมไม่ใช่ขี้ยามันผ่านมาถึงระดับนี้ถ้าจะพลาดให้ลูกพี่ใช้เชิงเซียนสำแดงออกโดยไอ้หม่อมไม่ระแคะระคายแสดงว่ามันก็สมควรตาย แหม่มเว้ยจากนี้ไปจะปิดเครื่องมันนะพยายามชาร์จแบตไว้ตลอดอาเชื่อว่าไม่วันนี้ก็วันอังคารมันอาจโทรมาผมก็คิดเหมือนอาครับเองควรเปิดเครื่องไว้ตลอดนะจ่าคอนหนุนย้ำครับ พอไอ้แหม่มขานรับพี่ถามต่อถึงความปลอดภัยของมันจะไปหลบซ่อนโจทย์เก่าที่ใดทางที่ดีที่สุดควรอยู่กับจ่าคอนเพราะสะดวกต่อการดำเนินกิจกรรมพี่เองแม้แจ้งข่าวก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากโทรแจ้งคุณจ่าหรือคุณวโรไทย นักรบนเรศวรคล้ายสื่อคำบอกของพี่สีหน้าเปลี่ยนไปวิบหนึ่ง จะยุ่งยากไหมครับถ้าผมจะฝากไอ้แหม่มอยู่กับอาก่อนไอ้นี่ถ้าขึ้นเพชรบุรีครั้งผมคงห้ามพวกยากมันทำเขาไว้เยอะครับถ้าคุณเห็นว่าบ้านอาสะดวกปลอดภัยก็ได้ยินดีชื่นใจจังครับเดี๋ยววันอังคารผมมาอีกครั้งครับอาแม้ไม่ชื่นนักที่นักค้านักเสพอยู่ร่วมบ้านเดียวกันแต่เพื่อหน้าที่พลเมืองไทยกับปณิธานที่หมายกำจัดพิษยานรกจึงไม่ได้มองพฤติกรรมที่ผ่านมาของมัน ตกลงว่าการเจาะหาข่าวด้านลึกของปปส.สะดุดเพราะเป้าหมายหลักมีเหตุต้องเดินทางกับถูกอุ้มน่าเกิดได้จากทรัพย์กว่าครึ่งล้านที่ลูกพี่ติดค้างมันอยู่ ถูกตัดคัดเอาท์อัตโนมัติดังกล่าวคุณจ่าจำต้องอำลาไปพบคุณวโรไทยหัวหน้าทีมด้วยสีหน้าร้อนรน พอเขาจากไปอึดใจเหตุควรคิดใหม่ทำใหม่ก็ไหลป้อนให้เตรียมคำพูดคำจากับแม่บ้านเมื่อมีคำถามคิดแบบนี้จะว่ากลัวเมียก็ยอมจึงให้พำนักกับกะเหรี่ยงสวนผึ้งโล่งหัวอกลงได้เมื่อแม่บ้านไม่แอะสักคำ การรอคอยข่าวจากไอ้มอมกลับเกิดทุกข์แก่พี่ทั้งความคิดจนได้สองประการหนึ่งนั้นรอคอยด้วยความอยู่รอดของไอ้หนุ่มไทยภูเขากับเกรงจ่าคอนลืมข้อเสนอกรณีขอหมายศาลเข้าตรวจค้นบ้านลูกพี่ไอ้มอมหรือไอ้เชิดโชเฟอร์รถทัวร์ งานหนังสือต้องชะงักด้วยขาดสมาธิขณะเดียวกันยังต้องปั่นใจไปภาวนาให้ไอ้แหม่มหยุดเสพยานรกเด็ดขาดด้วยลมปากสั้นๆเอ็งหยุดมันด้วยใจไม่ได้ก็อย่าพูดสงสารลูกเมียให้อาได้ยินอีกนะเว้ย อันนี้ไม่ได้ด่ามันยังหนุ่มแต่แบกภาระสะเทือนไปถึงลูกเมียสถาบันเล็กๆจึงอุปถัมภ์ไว้โดยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นขอแต่หยุดเสพยาขณะเดียวกันก็อาจยากล่อมประสาทขนาดสิบมิลลิกรัมให้กินหลังอาหารพักสมอง นอกจากนั้นมันก็ยังมีกระเหลี่ยงสวนผึ้งคอยกำกับท่ามกลางเสียงอุทธรณ์ซึ่งจำต้องปฏิบัติ อาให้ผมหักดิบเลยเหรอครับ ทนดูมันทุรนทุรายหงุดหงิดสองสามวันพอตกสายวันอังคารปรากฏสัญญาณโทรศัพท์ไร้สายของไอ้หม่อมกังวานโสดสู้ภาวนาขอให้เป็นมันด้วยวานนี้ค่าความสำคัญก็ทำเอาออกไปนั่งรบกับยุงราวหมาไล่งับเห็บ พี่ถือวิสาสะกดสัญญาณรับอาเปี๊ยกครับโอ้ยอาเองขออนุญาตผมคุยกับไอ้แหม่มหน่อยครับอาตื่นเต้นปานปลาฮุบเหยื่อรีบออกไปเรียกแหม่มเว้ยไอ้มอมโทรมาไอ้แหม่มโผล่หน้าเข้าไปหยิบโทรศัพท์ไร้สายบนโต๊ะแล้วกรอกคำมึงอยู่ไหนวะแม่สายลูกพี่มึงล่ะกูระวังอยู่เป็นไงลูกเมียกูเอาไปอยู่ลาดพร้าวแล้วเฮ้ยทำไมไปลาดพร้าวมีคนมันมาบอกให้ลูกเมียมึงรีบย้ายที่อยู่ไม่อย่างนั้นจะเผาบ้านทิ้งไม่ต้องห่วงลูกเมียมึงมึงเอาตัวให้รอดก่อนเฮ้ยขอกูพูดกับอาหน่อยวะมันน่ะคิดหักกูได้กูต้องหักมันให้ได้บทสนทนานั้นสื่อได้ชัดเจนจึงรับโทรศัพท์ไร้สายจากไอ้แหม่ม ว่าไงมอมมีอะไรให้อาช่วยพูดมาเลยพี่คอนอยู่หน่วยงานปปสใช่ไหมครับเอาแล้วไงคำถามดังกล่าวบ่งถึงไอ้แหม่มไม่ได้บอกฐานะจ่าหนุ่มแก่เพื่อนเลยตอบยากก็เลี่ยงรับภาคเศษ เขาเป็นตำรวจตระเวนชายแดนไอ้แหม่มชะโงกหนุนคนนี้แหละที่ช่วยกูใบหน้าขาวแต่เยิ้มไปด้วยเหงื่อของไอ้แหม่มแดงก่ำพี่เสริมต่อ มอมเอาแบบนี้โทรคุยกับจ่าคอนโดยตรงไหมฝากอาคุยกับแกได้ไหมครับงั้นว่ามาเลยเรื่องรถขนยาบ้าเที่ยวนี้ครับจะเข้ากรุงเทพโดยรถบรรทุกหกล้อบรรทุกพืชไร่ทางเกษตรปิดทับรอยเชื่อมพื้นรถของทั้งหมดซุกไว้ใต้ท้องรถคันนั้นครับเดี๋ยวก่อนมอมพี่รีบสอดบอกสีรถหมายเลขทะเบียนก่อนจะได้จดไว้เรื่องทะเบียนรถไม่แน่ใจครับรู้แต่ว่ามันจะเปลี่ยนทะเบียนรถที่นครสวรรค์พี่เชิดเป็นคนขับรถยาส่วนผมขับรถทัวร์ไปส่งฝรั่งที่โรงแรมแล้วค่อยเข้าบริษัทช่วงค่ำครับในรถทัวร์มีของซ่อนด้วยหรือเปล่า ปนมากับของฝากฝรั่งที่ไม่สะดวกถือครับทางบริษัทจะจัดส่งถึงที่พักทุกชิ้นตามบิลในใบรับส่งของส่วนของผมพี่เชิดให้ยาแทนเงินที่ติดค้างผมอยู่ครับเอ้าแล้วทำไมมันไม่ให้เงินสดอดกังขาไม่ได้คราวก่อนที่มันหักผมไปก็เป็นยาเม็ดเหมือนกันครับ รถจะขับตามกันไปทั้งสองคันใช่ไหมเนี่ยอาหมายถึงรถที่เองขับอะนำกับรถหกล้อใช่ไหมคนละเวลากันครับอาผมจะออกจากเชียงใหม่แปดโมงเช้าส่วนรถบรรทุกยามันออกเที่ยงครับแล้วถ้าบังเอิญรถทัวร์ถูกค้นไม่ซวยเหรอผมขับรถล่องถึงนครสวรรค์กินข้าวแล้วก็เปลี่ยนให้พงคนสนิทพี่เชิดขับครับแล้วจะขึ้นไปนอนบนหลังรถกะจะหาจังหวะกระโดดหนีอาช่วยบอกพี่คอนตามนี้ด้วยอ้ออาลองลองจดทะเบียนรถกับยี่ห้อรถบรรทุกไว้ด้วยก็ได้ครับรีบโน้ตตัวเลขลงบนแผ่นกระดาษโชคดีนายหนุ่มปิดเครื่องโทรศัพท์ไร้สายหุบปากได้แค่อึดใจก็ต้องเปิดกับกะเหรี่ยงสวนผึ้ง ยังฟังรู้เรื่องหรือเปล่าวะรู้ครับสมมุติว่าเองเป็นไอ้มอมจะคิดยังไงหนุ่มกะเหรี่ยงอึ้งไอ้แหม่มเหล่ตาไปทางมันคล้ายใคร่รู้รับการตัดสินใจพี่เติมเบียร์ให้ทั้งคู่พลางย้ำเอาเป็นว่าคำถามนี้ถามทั้งคู่เลยแล้วกัน กะเหรี่ยงหนุ่มเปิดคำเป็นผมหรือถิ่นผมไอ้เชิดตายก่อนเพราะเงินสดผ่านมือมันไม่รู้กี่ล้านเอาเงินนั่นนะจ้างจีนห่อห้าหกหมื่นฆ่ามันเอาศพทิ้งเหวไปเลยพี่โหร่อเพราะคำแจงนั้นดุจเหตุอุบัติกับตัวมันเองพร้อมหันมาทางไอ้แหม่มแล้วเองล่ะถ้าเรื่องนี้เกิดกับเองหนุ่มแดนที่ราบสูงวางคำชัดหูผมฆ่าทิ้งนับตั้งแต่รู้ว่าถูกหักครับที่มอมไม่ยิงมันเพราะหวังว่าเงินเจ็ดแสนจะได้คืนคำตอบแต่ละนามลงเอยใกล้เคียงกันทว่าสิ่งที่ไอ้มอมบอกผ่านพีกลับยิ่งกว่าฆ่าทิ้งเพราะฆ่าอย่างเลือดเย็นพินาศทั้งตระกูลกับบรรเทายานรกมิให้ระบาดในไทยควบคู่กันไป ทอดตายังแดนประหารณห้องคุมขังคนโทษรอประหารกว่าสองร้อยนายจิตสุดแสนทรมานทุกเย็นหลังปิดขังหัวหน้าฝ่ายนายคุมระดับผบ.พากันขึ้นตึกแต่ละห้องอันเจ้าหน้าที่ผ่านจะปรากฏคำถามห้องไหนครับนายอีกประโยคใครครับนายคาดว่าคำถามนั้นมีหลายสิ่งซุกอยู่ก้นบึ้งทุกนามในห้องแม้รู้ทั้งรู้วันหนึ่งต้องถึงวาระตนก่อนตะวันดับนกกาที่เกาะบนคอนจามจุรีคงแตกตื่นร้องระงมแดนประหารขณะที่ เอช เค กัมปนาทก้องกำแพงกำนั่งตั้งสติเหม่อลอยคล้ายเด็กดมกาวหาทางไปพักใหญ่ก็ยกโทรศัพท์ถึงรองหัวหน้าทีมสัญญาณรับติดเสียงจ่าหนุ่มระบุนามคอนครับ มีข่าวใจมอมคิดว่าคุณควรรู้ก่อนตอนนี้อยู่ไหนหนองยะไซครับเฮ้ยไปทำไมทางนู้นเอางี้ถ้าอาจารย์ว่างมาด้วยก็ยิ่งดีนะอาจารย์ไม่ได้อยู่กับผมครับอาจารย์กำลังหาข่าวร่วมกับบชปสแต่ผมจะรายงานอาจารย์ให้ทราบครับเพราะออกนอกพื้นที่รับทราบครับผมเสียงหัวเราะล่าดังตามมาทำเอาขำนึกว่าตัวเองนั้นมีแผกจากเท่าทารก ค่ำคืนวันอังคารมาเยือนไล่ๆกันนักรบดอยพร้อมปิกอัพขับเคลื่อนสี่ล้อมาเทียบจึงออกไปรับเข้าบ้านทักทายกันทั่วหน้าณวงเมลัยมีสี่ชีวิตชายดื่มกินโดยสงบต่างว่าฉลองวันเกิดชัดเจนด้วยทุกกระทงความที่ไอ้มอมรายงานหรือบอกแสดงว่าไม่มีใครวางใจใครระหว่างลูกพี่กับลูกน้องไอ้มอมสิแจ๋วไม่ต้องเสี่ยงอะไรอีกจะมีบ้างมิพ้นพยานโจทย์แต่ไอ้เชิดกับนายทุนกล้าอักแน่ ราวสี่ทุ่มจ่าคอนขอตัวไอ้แหม่มนำไปสำรวจบ้านไอ้เชิดราคาหลายล้านบาทจึงอธิษฐานจิตให้พวกเขาดำเนินการโดยปราศจากเพศภัยด้วยที่นั่นเขาเรียกวังมังกร